ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง
แล่นตัดไปโลด
มื้อนี้พาพี่น้องมา
มันบ่ขึ้นบนดอก
มาหว่านแหพี่น้อง หว่านหนองสา มาเบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับ สิได้พอได้ปิ้งบ่
บ่ใหญ่มันซ่าแหเอา
มาพี่น้องมาเบิ่งสิได้บ่ ปลาบ่อึดปลา แต่ว่าสิได้เห็นบ่
ข้อยอยากเอามีอาหารหว่านให้ผู้ใหญ่เบิ่ง
ลงไปละปากหนึ่งพี่น้อง เอาปลดปลาพี่น้อง ปลาซิวเลยบาดนี้ มีแต่ตัวงาม
มึงใส่เบิดทั้งสองกลุ่มบ่ โอ้ย มันมีบางงาขาวซ้อนกันอยู่นี่ ร้านมีสองกลุ่มอยู่ กลุ่มเดียว
มันเป็นปลาขาวหม่นบ่เนาะนี่
มันเป็นลูกปลาหนึ่งลูกปลา
ลูกปลาขาวก็มี ปลาซิวก็มี ก็ยังสิลูกปลาขาวทีนี้ พูดเต็มเลยพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ปลาซิว
บอกไปนำเด้อ ปลดปลานั่น
เว้าอยู่
โอ้ นี่มันคือปลาว่าซั่น โอ้ นี่มันคือ บอกไปนำแม่
จนปลดบ่ทันแล้วยายนี่ เซาๆ เด้อ อันมองนี่ เอาปลดบ่ได้
โอ้
ปลดบ่ทัน
โอ้โห
บ่ให้ขาดจักเส้นดอกนะพ่อใหญ่
บ่ขาดบ่ว่าหรอก
แต่ว่ามันสิมุ่นแน่
มันบ่คือปลาสอนสอนได้
โอ้ ทั้งคนก็โยนขึ้นสนั่นเลย ก็มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องปลาซิว
มันบ่คือปลาสอนได้ ปลาซิวม่วนนี่ว่าซั่นมันโดด โอ้ย
แสดงว่า
มันให้ก็หมู
พ่อใหญ่โชคดีกับสระ ผู้ใดหว่านก็บ่ค่อยได้เลย
เอาตัว
ปลาค่อเนี่ยแห้งเอา ปลาค่อน่ะตัวเอาเลย เพราะมันสิกินม่วนนี่เบิด
อยากเห็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่ได้มันดอก ได้ยากอยู่ ปลามันฉลาดแฮง ก็สิเป็นปลานิล ปลาตะเพียนนี่ล่ะ เพราะมันตัว
เห็นมันขึ้นน่ะ ไงขี้ดิน
แม่น แม่น มันปลาม่วนนี่มันอันนั้น
อยู่อันนี้แหละ หม่องนี้แหละ ที่มันเห็นบอกผักแว่นมันเป็น
พี่น้องปลาซิวบาดนี้พู้น บ่มีหม่องพิวเลยบาดนี้ โพดโพด มีแต่ตัวใหญ่
สายส่งกูรุดมือเลยบาดนี้
พู้น โอ้ ผู้เพิ่นปลดห้อมแต่สิไห้แล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ทางข้างๆ ก็บ่มี มันมาทางข้าง มันจมอยู่บ่หึ
จมเลยแล้ว นี่ตัวส่วนไว้ไว้นะ เห็นบ่มันถือก็ได้ เห็นบ่ตัวบ่หัน
ยังคิดว่ามันตัวน้อยๆ อยู่บ่ ยังว่า
เกี่ยวดึงขึ้นนะ เนี่ยมันบ่เห็นมันขึ้นได้เนาะค่ะ ป๊อบหน่อยๆ น้องเว้ย
ได้เติบอยู่ตัวปลา
สิว่ามันหลายเป็นหยังจะพึ่ง ว่ามันหลาย พุ่นน่ะ ปลาซิว
โอ้ย ปลานี่แห้งหนัก
เขาอยู่บ่
ปลานี่ละมันถือยังวะ มันบ่อน มีแต่ปลานี่ละบ่อน
ตัวนี้มันปลดปันกันเฮือนตัวนั้นไว้นางอู
เอาเบิ่งพ่อใหญ่
ปลาดุก
ปลาเข็ง
อุ้ย เอาไหมนะ
เอาพ่อใหญ่ตีลงค่ะ ขุดปล่อยปลาเข็งอัน ตะกี้มีแต่ตัวน้อย
ๆ เดี๋ยวมาปลดเฮือนเพิ่นจะบ่
ก็เพิ่นเอาผ้าสอนมาค่ะ
เอาเบิ่ง ออกโทรทัศน์อยู่
อย่ามาใกล้กล้องเพิ่นนะ มันสิตำของเพิ่น สักหน่อยบ่ต้องลงไป เป็นไงปลาผักแว่นหั่นนะเจ้านะ
นะ อยู่แถวป่าผักแว่นน่ะนะ ที่ไปอักอยู่หั่นน่ะ กูเอาตัวหนึ่งอยู่หั่นก็บ่ซ้ำต้มอยู่
บ่ได้กินตัวมันขึ้นมานะ
ตัวมันขึ้นใหญ่ๆ
ปลาอีก ตัวนี้แล้วมันดึง
ตัวนี้ล่ะมันดิ้นกลางคืน ฟองกลางคืน
บ่แม่นปลาดุก ปลาดุกก็มันจะตัวใหญ่
ปลาดุกคันถือตัวใหญ่ใช่ได้
ปลาดุกปักเบ็ดผัด
ก็แต่ว่าปลาม่วนบ่ปักคนเท่านั้น
ปลาใหญ่แล้วบ่เห็นปลาขึ้น เลือกเวียน
อยู่บ่ตัวมันขึ้นมาหันว่า
ปลาดุก
โอ้ แม่นอีหลี
เจ็บใจจริง ดูกินก็เลยกันละ
มา มาพี่น้อง บาดนี้
เอาขึ้น บ่อนบ่แม่นนะปลาตัวนั้น
เอาขึ้นเบิดแหเลยบาดนี้ มาบาดนี้
อยู่ไส อยู่รถบ่
นี่แต่บอกใหญ่
ๆ ผาแยงอยู่ไสบ่ ถุงผาแยงอยู่รถอยู่ไสแล้วบ่จัก
อยู่ในรถบ่ ใส่กระสอบมา
ตัวนี้เป็นปลาซิว พอก้อยพออูอยู่ดอกพี่น้อง พุ่น อยู่ในหม่องอีก บ่ทันได้ปลด ว่าสิมาตึกห้วยพันพ้อสาซะ
ขวดเหล้าขาวอ่ะเนี่ย